May the light shine upon us.
งอที่ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมผมปาเกียวเกมเมอร์ Channel นะครับ วันนี้ เราก็มาอยู่กับฮีโร่ใหม่ Bright นะครับ Bright เป็น carry assassin นะครับ แล้วก็ เป็นตัวที่เข้ามาใหม่และขายในราคา สองหมื่นสามพันแปดร้อยแปดสิบแปด นะครับ เนี่ยเงินเหลือแค่นี้ยี่สิบเจ็ด เพิ่งซื้อมาสดๆร้อนๆเมื่อคืนเลยนะครับ แล้ว Bright เป็น Assassin Hero Assassin นะครับ เอ้ย Assassin Carry หรือ Carry Assassin และ เป็นตัวที่เป็น Carry ก็ได้ เป็นฟาร์มก็ได้นะ และไอเทมที่ผมออก ผมที่จริงผมไม่ออกกันนี้นะ ผมจะออกเป็น นี่ อุ้ยทุกคน
We mend errors for our future.
นี่ ดูอีกทีเท่โคตรเท่ บอกเลยว่าตัวนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่เข้าสู่โหมดแบนแล้ว โดนแบนแน่นอน ไม่ต้องถามนะ โคตรโกง เอาเออ ปกติผมจะไม่ใช้ดาบนะทุกคน ผมจะใช้เป็นธนู อือฮึใช้ได้สองเซตนะทุกคน เนี่ยผมส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็นธนูมากกว่า ธนู Broken Spear Omni Arm Phoenix Tooth แล้วก็ Blade of Eternity หรือเกาะเกิดเนาะ แล้วก็ผมใช้เป็นรองเท้ากันซีซี แล้ว ทำไมอะเหรอ นี่ แล้วนี้ก็เป็นอีกเซตหนึ่งโซ แต่
We mend errors for our future.
ผมจะ แนะนำให้ใช้เป็นแบบ ให้ใช้เป็นธนูมากกว่า เพราะว่ามันจะฟาร์มไวมาก ไวมากเลยนะ
Light cannot exist without
ไลแคลเซตว้าโคตรเท่ เฮ้อ นี่คนเราไปทดลองกันเลยนะครับ ผมก็ไปรีวิวในโหมด ห้าวี ห้า ไม่ได้นะ ไม่รู้เพราะอะไรไม่เหมือนกัน มันแบบเหมือนแบบ เหมือนมันไม่อัดให้อ่ะ นะเหมือนมันไม่อัดให้อ่ะ ผมก็เลยต้องมารีวิวในทดลองนะทุกคน ไม่รู้เป็นอะไรโหมด ห้าวี ห้า อัดไม่ได้นะ แต่โหมด สามวี สาม ดันอัดได้ ไม่รู้เป็นไร โอเคทุกคน มาดูกัน นี่โคตรเต ก่อนอื่นอัพให้เวลเต็มก่อนเลย อัพเวลศัตรูด้วย นี่ครับคน เราจะมาอธิบาย skill passive กันเลยนะครับ skill passive ไบจะปรับการโจมตีไประยะใกล้ระยะไกลด้วยครับ ดูนะครับ แบบแบบ นี่ ดูนะครับ เนี่ยอยู่ไกลก็โจมตีไกล อยู่ใกล้ก็โจมตีใกล้ คือมันโกงมากนะทุกคน ตัวนี้เอาไว้แก้ทางเอเลนดอร์ได้นะ แล้ว มันจะมีสัญลักษณ์เนาะ โอเคทุกคน รอแป๊บนะ แล้วมันก็จะมี ในโหมดระยะไกลเราจะโจมตี ใส่แต่ละครั้งเราจะมีรีเลเวล ทุย
Can you accept such power?
อ่าน อ่านหน่อยดิ รีเวล่า ผมเรียกก็ ไอ้ที่ขึ้นตรงพื้นของศัตรูนะครับ ขึ้นอยู่ เนี่ยไอ้ที่มันอยู่ด้านใต้เรื่องของศัตรูอะนั่นแหละ คือ Relation of Light เอออ่านยังไงก็ช่างเถอะนะ
You meet interesting people.
เนี่ยแล้วมันจะค่อยๆขึ้นมาใช่ไหมทุกคน ซึ่งถ้าขึ้นมาจนแบบ overpower เข้าใจคำว่า overpower ไหมจนมันแบบขึ้นต่อไม่ได้อีกแล้วอ่ะ การโจมตีแรกเราจะโจมตีเป็น True Damage ซึ่งโคตรโกง เอ่อสมมติว่าให้เทนอยู่ก่อนแล้วกันเทน โจมตีใส่เทนนะทุกคน นี่มันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นนะทุกคน จนเนี่ยมันตันแล้วเนี่ยโจมตีใกล้ก็เนี่ยโจมตีเป็น damage ที่โคตรแรง ซึ่งมันโจมตีเป็นแบบเหมือนจะเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะถ้าจำไม่ผิด ซึ่ง ใน ช่วงที่มันอยู่เซิร์ฟ meta เนี่ยมันโกงมาก โอเคครับ แล้ว เรามาอธิแล้ว โอเคก็มีแค่นี้แหละ แล้ว skill หนึ่งนะครับ นี่เราจะไปปาดาบไป แล้วมันจะ stun ด้วยนะ แล้วมันก็จะตีสัญลักษณ์บนหัวซึ่งมันห้าหลังจากนั้นกี่วิวะ เออ
Can you accept such power?
ห้าวิมันจะหายไปนะครับ หรือเปล่าวะหนึ่งสองสามสี่ห้าเออ ประมาณห้าวินะครับจะหายไป ซึ่งในระหว่างห้าวินะเราจะเห็นศัตรูไม่ว่าจะ อย่างเช่นเราเดินใส่วูคองนะครับ มันก็จะแบบเห็นวูคองแม้กระทั่งมันหายตัวนะ แล้วเนี่ย พอปามันก็จะโยกหลบได้ stun ได้ ศูนย์จุดเจ็ดห้า วินะครับ นี่ เหมือนเออเหมือน skill แรดเลยนะครับ ชอบว่ะ โอเค นี่ครับจะ stun ศูนย์จุดเจ็ดห้า ตุ่ม เดี๋ยวมาเรามาพูดถึง skill สองกันดีกว่า เอ่อฮะ skill สองนะครับ เราจะพุ่งไปหาศัตรูแล้วโจมตีเร็วขึ้นนะครับ ตามแต่ละเลเวลเนาะ ซึ่งถ้าอัพสุดมันก็จะ โจมตีเร็วขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง เนี่ยโจมตีโคตรเร็ว เอ๊ะนี่คือโจมตีปกติ นะเมื่อกี้คือโจมตีปกติ มาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ชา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 โคตรเร็ว นี่คือโจมตีปกติ นี่คือตุ้มตุ้ม ตบตีธรรมดา โอเคถือว่าเร็วมากเลยนะ ทุยกหลบได้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อเออ แล้วก็ลืมบอกไว้นะครับ skill สองเนี่ยจะเป็นจังหวะชาชาชาอะไรคือชาชาชาฮิวเลอร์เป็นชาชาชาจังหวะสามชานะคุณอ่ะเลื่อนรถไป เฮ้ย จุดที่ใส่ฮีโร่ หนึ่งสองเนี่ยเรียกมันจะเด้งสามจังหวะนะครับ ตุ้ม ทำอีกทีดูทีปับหนึ่งสองสามจังหวะเนาะซึ่งถึงว่า คือ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งคือถ้าสมมติว่ามันฆ่าศัตรูได้นะ เนี่ย skill สองรี cooldown ครับถ้ามันฆ่าศัตรูได้ skill สองจะรี cooldown ทันทีนะครับ เอาง่ายคือก็เหมือนว่าคิวเลนบัตบัตเตอร์ฟลายนั่นแหละครับแต่ว่า อันนั้นมันรีทั้งสาม skill อันนี้รีรีแค่ skill สองนะ แต่มันใช้ไม่ได้ผลกับ creep ป่าเนาะ แต่ถึงทางกับ creep ป่าเลือดก็เพิ่มเหมือนกันครับเป็นจังหวะชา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 ไปแล้ว ตัวนี้เป็น carry ก็ได้ ฟาร์มก็ดีนะ คือตัวนี้ และมาถึง ทีเด็ดของมันและลืมปัด ulti นี่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับ เอาเป็นว่ามานี่
Can you accept such power?
ทุกคน ulti มันค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะ มานี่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  คือมันคือ ulti มาอธิบายไม่ได้นะแต่ว่ามันต้องไปลองในเกมจริงเพราะฉะนั้น กดผิดเราจะต้อง เมื่อเราเปิด ulti ขึ้นมานะครับ เราจะเป็นอมตะสามวิถ้าจะไม่ผิดนะทุกคน และเมื่อเรากด ulti ขึ้นมามันจะกันซีซีได้ กันซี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 ก็คือ stun นะครับเผื่อบางคนไม่รู้ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้นะว่าซีซี ได้นะได้ อ่า รี cooldown แป๊บ ulti ผม หากใช้ skill วิญญาณเทพจุติ ลงมาเป็นเวลาหกวิซึ่งสร้างความเสียหายที่ได้รับในช่วงแรกสามวิแรกจะถูกนำไปคิดสามวิหลังก็คือ นี่ครับ เนี่ยจะมีหลอด แหลก ก็คือไอ้หลอดขาวๆอ่ะทุกคนเห็นใช่ไหมหลอดขาวๆอ่ะ คือถ้าสมมติว่าฮีโร่ทำเสร็จเราจะเลือดเราหมดแล้วเราไปฆ่าศัตรูได้เราจะได้เลือดตรงนั้นกลับคืนมาเหมือนเดิมครับ ก็เห็นภาพไม่ออกแล้ว จะแสดงให้ดู โอ้ยตีป้อมตี ป้อมตีโคตรแหลก คือแล้วช่วงแรกถ้าสมมติว่า
I have unleashed.
แสดงให้ดูนะคุณ เห็น เอ้ยชื่อกดผิดยานงอก เฮ้ยยากนะ อ่ะดูดูดู เนี่ยอ่ะอุ้ยกดไม่ทัน ปั๊บ เนี่ยสมมุติว่าสามวิแรกใช่ไหมคือเราจะไม่เป็นไรจากซีจาก stun นะ เนี่ยถ้าสมมติเทนกด skill สองเมื่อกี้ คือเราจะลอยขึ้นถ้าเป็นปกตินะแต่นี่ไม่ลอยมันการซีซีนะคน แต่ต้องเป็นช่วงแรกนะ จ้ะจ้ะ แต่หากผู้ที่โจมตีมาระหว่างนั้นถูกสังหารจะทำให้ไอ้โล่ขาวๆกลายเป็นเลือดแล้วก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ แล้วร่างก๊อตเนี่ย มีอะไรดีคือมันโจมตีแรงมาก อ่าผมลองโจมตีปกติโจมตีปกติสามร้อยห้า แต่ถ้าแปลงร่าง เอาก็สามร้อยห้าเหมือนกันนี่หว่าอะไรวะ โอ้ อ๋อ นี่คือมันโจมตีระยะไกลแรงขึ้นเนาะ คือมันไม่ได้โจมตีระยะไกลแรงขึ้นแต่มันโจมตีระยะไกลเนี่ยโจมตีระยะไกลแค่แค่แบบ สองร้อยกว่า เรามา เรามาดูโจมตีระยะไกลของอันติครับ ว้าว ว้าว สามร้อยแต่ว่ามี damage เวทโจมหกร้อยโคตรแรง ตาย ไม่ใช่ตัวที่มันก็เป็นตัวที่ไดป้อมได้ในสามวีแรกนะแต่ไม่ควรจะไดนะ พวก carry หนีตัวนี้ยากมากแทงก็โดนละลายเหมือนสลิมอะครับที่มันละลายแทงได้ ตูม เดี๋ยวผมจะตีมังกรให้ดูนะตัวนี้มันตีคนเดียวได้เลยนะทุกคนมังกรอะ ถึงแม้ของจะยังไม่เต็มก็ตาม นี่นี่นี่นะนี่นะชาชาชา หิวมากหิวหิวอืออืออือ นี่นะนี่นะชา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  ตีคนเดียวได้เลยเคสดราก้อนน่ะ ตีคนเดียวได้แต่ก็เกือบตายนะทุกคน เนี่ยครับตีคนเดียวได้ คือตัวปกติโซโล่ไม่ได้นะ โซโล่มังกรเนี่ย แต่นี่ทำได้แถมของยังไม่เต็มด้วยนะ แตก คือโหดมากสู้กับเฮดูดิ ตุ้มตุ้ม เนี่ยเรื่องมีอยู่จึงหนึ่ง เอากดเนี่ยแค่เทนได้ คือมันเป็นตัวที่เก่งมากเลยพลิกสถานการณ์ได้นะ ก็เหมือนอ่าเด็กสตาร์แหละครับ กด ulti มันก็เหมือนดูดเลือดนั่นแหละ
Interesting people on a rough adventure.
โอ้ กด ulti มันก็เหมือนดูดเลือดนะ
Chonghoren Iwi.
แล้วตัวนี้ผมแนะนำให้ออกเป็นธนูนะครับ เนี่ยออกเป็นธนู แต่มาออกของป่าไม่ได้ ออกอันนี้ก็ได้เนี่ย มันจะเป็นสองจังหวะนะ เอเนี่ย เนี่ย น่าจะปาตามไป
Can you accept such
ทีนี้ก็ขอ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ